สวัสดีครับวัยรุ่น สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ไทยแลนด์ สปปลาวนะครับ มาเลอินโด ฟิลิปปินส์ ไต้หวัน อเมริกา ทุกประเทศนะครับ แล้วก็คนไทยทั่วประเทศนะครับผม ทั่วโลกนะครับ ก็วันนี้นะครับผม พบกับผมเช่นเคย ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม วันนี้ก็ไปเจอคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยากดูการไล่รถนะครับผม ไล่รถไล่คาบูนะครับผม จริงๆต้องบอกเลยว่ารถแต่ทำทุกวันเลย <laughs> ไล่ทุกวันเลยนะ modify เครื่องยนต์เจียแคมนะครับทำฝาทำลูกเข้าเหวี่ยงเนี่ยทุกวันเลย แต่ไม่ค่อยได้ลงหรอก เพราะว่าเอ่อเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วมันมีอีเมลมาแจ้งเตือนนะครับ เกี่ยวกับการทำรถอะไรพวกนี้แหละนะครับผม มาจากสำนักงานแห่งชาติเลยนะครับ ว่าให้เบาๆลงหน่อยนะครับ แต่ก่อนลงคลิปรถอย่างเดียวนะครับ ไปไล่ลบคลิปเป็นร้อยๆคลิปเลยที่ทำรถนะครับผม อันนี้ก็ไล่รถก็คือว่าบางทีเนี่ยมันไปเข้าข่ายสนับสนุนอ่าให้มีการแว้นอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ทำรถแข่งลงสนามอย่างเดียวแล้วนะครับผม ส่วนงานรถเนี่ยจะเป็นพวกงานซ่อมบำรุงซะส่วนใหญ่นะครับ ต้องใช้คำว่าซ่อมบำรุงซะส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นรถที่ว่าขี่ใช้งานแล้วนะครับ ผมจะไม่แว้นเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ จะขี่ใช้งานอย่างเดียวเลย เนี่ยยางใหญ่ๆ ใส่ตะกร้า มีกระตกครบล้อโตๆพวกเนี้ยนะครับ จะเอาไว้ขี่เที่ยวทำบุญออกทริปนะครับ ไปงานใหญ่ๆกันอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เลยมาทำคลิปลงได้นะครับ ตอนนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมจะมาจูนคาบูให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม มี เอฟ ซี อยากดูนะครับผม เดี๋ยวก็จูนให้ดูเลยนะครับ มีรถมาไล่พอดีเลยนะครับผม ตัวนี้เป็นคาบูนะครับผมที่ว่าคาบูที่ร้านขายอยู่นะครับ พันสอง นะครับ พันสาม รวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องแล้วก็ดูเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้งานนะครับผม อ่า เราจะมาไล่ให้ดูทำให้ดูนะครับผม แล้วก็จูนให้ดูสดๆเลย แล้วก็วิ่งให้ดูด้วยนะครับผม อ่า คงไม่มีที่ไหนแล้วแหละ ที่จะทำให้ดูขนาดนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เปิดตูดคาบูก่อนนะครับผม อ่า สักครู่นะครับ ต้องใช้แรงมหาศาล น็อตมันแน่นมากนะครับ อ่ะ นี่ครับผม นี่สายระบายนะครับผม เอาออกไปเลยนะ รถซิ่งเราไม่ต้องใช้แล้วนะครับ สายระบาย <laughs> แต่อย่าไปอุดนะครับ เดี๋ยวอุดแล้วเป็นเรื่องเลย วิ่งไปติดติดดับดับๆนะครับผม ตอนนี้นะครับ เปิดตูดคาบูให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลย สักนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเพิ่งแกะกล่องเลยนะครับผม นี่ใครอยากได้นะครับผม ทักมาเลย พันสามรวมส่งนะครับ สั่งที่ไหนนะครับ คอมเมนต์มาเป็นร้อยเลยนะว่า อยากได้สั่งที่ไหนนะครับเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับเพจโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรี นะครับรูปโปรไฟล์เป็นเสื้อฝาสีเขียวอะครับกับรูปรถแข่งสองคัน นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า อีกเบอร์หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า นะครับผมนี่คาบูนะครับ อ่า เข็มปรับไม่ได้นะ ลูกชักแท้นะครับผม อ่าลูกลอยแท้เข็มแท้นะครับ ปรับไม่ได้นะครับผมนี่ครับเวลายกลงน้ำมันจะไหลเข้ามา ปื๊ดเวลาน้ำมันเต็มมันจะปิดอ่าโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้า ใครอยากรู้เรื่องระบบปิดเปิดน้ำมันก็ไปดูได้ห้องน้ำโรงเรียนนะครับผมจะมีไอ้ลูกกลมๆอ่ะนะครับเวลาน้ำน้ำน้อยมันจะเปิดเวลาน้ำเต็มมันก็จะปิดเองนะครับตามห้องน้ำโรงเรียนอ่ะนะครับมี นะครับก็ลักษณะเดียวกันนี่แหละลูกลอยปิดเปิดน้ำมันนะครับทีนี้นะครับมาพูดถึงคาบูกัน อ่ะฝานะครับก็เกลียวลื่นนะครับผมนี่ เกลียวลื่นนะครับผมปิดลงนะครับสนิทนะครับอ่าขันได้หลายเกลียวนะครับไม่ใช่ขันได้สามเกลียวฝืดตึงไม่มีนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกรดแท้เลยนะครับ สปริงนะครับผมนุ่มนะครับเวลาบิดคันเร่งนะครับสปริงตัวนี้แหละจะเป็นตัวผ่อนคลาย นะครับตึงขึ้นลงของลูกเร่งของใครค้างบ่อยๆก็ลองเปลี่ยนคาบูดูนะครับสปริงมันอาจจะอ่อนไปนะครับถ้าแข็งไปก็บิดปวดมือนะครับอันนี้ลูกชัก อ่าลูกชักแท้นะครับผมนี่ อ่า จับเข็มลูกชักหมุนได้นะครับผมนี่ครับ มีสปริงนิดหน่อยนะครับด้านในนะครับเดี๋ยวครับเลื่อนได้ อ่าเข้าออกได้ดันเข้าออกได้นะครับด้านในนะครับมีสปริงดันอยู่ นะครับผมเข็มปรับไม่ได้นะของแท้ นะครับผมไม่มีเป็นล็อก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 นะครับผมนี่ ลูกชักนะครับมา บรรยายสรรพคุณมาเยอะแล้วนะครับ เรามาใส่ใช้งานกันดีกว่านะครับผมนี่ ผ่าให้ดูหมดเลยนะครับผมคาบูใบนี้ไล่ง่ายมาก นะครับจากที่ใส่ให้ลูกค้ามาเป็นร้อยร้อยคันแล้ว แล้วก็จำหน่ายไปก็ ไม่น้อยครับเป็นพันใบขึ้นนะครับผม พันใบขึ้นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะครับคาบูของเรามีตั้งแต่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะว่ามีแต่ขนาดเดิมๆเหรอผมเอาไปใส่ลูกใหญ่ลูกโตดันโลอ่ะพี่กลัวอากาศเข้าไม่พอนะครับมีครับผมสั่งควานได้นะครับ วันหนึ่งควานได้สามสิบใบนะครับผมสั่งมาเลยนะครับ ร้านค้าร้านขายร้านอะไร นะครับยี่ปัวสั่งได้สั่งผลิตได้นะครับผม ควานปากเท่าไหร่ก็สั่งมาเลยนะครับ แต่นะครับแต่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดเนี่ยของเดิมยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ยสามเอ็ดคว้านไว สามสองต้องพอกนะครับต้องพอกพอกก็คือว่า นะครับพอกเยอะก็จะรอนานหน่อยนึงแล้วก็จะไล่ยากนะครับแบบไม่พอกจะไม่ต้องรอนานนะครับวันหนึ่งได้สามสิบใบ นะครับแล้วก็รอไม่นานนะครับอ่ะเราใส่ลูกชักเสร็จแล้ว นะครับ ก็ นะครับใส่คาบูเข้าไปเลย นะครับ เดี๋ยวดูความพิเศษของมันนะคาบูตัวเนี้ย อ่าคาบูที่ผมเนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูความพิเศษของมันนะครับพิเศษตรงไหนเดี๋ยวรอดูนะครับตอนนี้โชคนะครับผม ดึงออกก่อนนะครับใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าเป็นรถสองจังหวะก็ใส่โชคไว้เวลาเช้าเช้าตาติดยากดึงโชคทีเดียวติดนะ นะครับอันนี้ก็ใส่ไว้กันน้ำเหมือนเดิมนะครับ นี่ใส่ไว้กันน้ำนะครับวิ่งขับไปไม่ต้องกลัวหลุดนะครับผมกันน้ำมามาดูความพิเศษของเขาก็คือ นะครับคาบูใบเนี้ยเอามาใส่สเต็ปลูกคาเซ่ชักเดิมเนี่ยนะ เดี๋ยวดูวิธีการจูนกันครับว่า จูนยังไงนะครับผมอันนี้นมหนูเดิมมาเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคาบูแท้จะมาเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบสองเลยอันนี้ ก็คือเอาไว้ใส่ เอ็น โปร โดยเฉพาะเลยนะ เอ็น เอส อาร์ นะครับผม นี่ครับถอดนมหนูออก หนึ่งตัวนะครับนี่ครับนมหนูอ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ มันจะเล็กกว่านมแมวหน่อยนึงนะครับผมนมหนูนะครับนี่ครับ อ่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับขออภัยด้วย ก็หน้าตาประมาณนี้แล้วกันนะครับผม นี่นี่คือนมหนูนะครับจะมีรูอยู่ตรงกลางนี่แล้วก็ มีเกลียวนะครับให้ใส่อ่า ถอดออกแล้วนะครับ หนึ่งตัว นะครับร้อยห้าสองใหญ่ไป นะครับ เปลี่ยนก่อนนะครับผมเหลือร้อยสิบห้าอ่าลูคาเซ่ผมใส่อยู่แค่นี้สุดลับเลยเนี่ย แล้วแต่กล่องนะครับผมแล้วแต่กำลังอัดด้วยนะครับใส่ตามผมไม่ได้นะ ทำรถไม่เหมือนกันนะครับแคมเคิมฝาเฝอนะครับเปลี่ยนนมหนูตัวเดียว นะครับผมแล้วก็ลองเลย ปิดนะครับ ขันน็อตสองตัวนะครับผม คาบูนี้นะครับผมเดี๋ยวใส่น้ำมันแล้วใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ทั้งเรื่องของ ความเนียนของทั้งคาบูและตูดคาบูนะครับแล้วก็โอลิงที่ใส่นะครับ ระยะทุกอย่างพอดีกันหมดเลยนะครับผมผ่าน คิว ซี มาแล้วนะครับผมไอ้ปากกาติ๊กๆเนี่ยไม่ใช่ว่าผมว่างแล้วเมจิกมาขีดเล่นนะ นี่คือนะครับตรวจวัด คิว ซี มาทุกจุดเลย นะครับผมว่า ผ่านไหมนะครับผมใช้ได้ยัง นะครับมีปัญหาตรงไหนไหมนะครับต้องส่งเคมหรือเปล่านะครับ นี่คือ คาบูนะครับ มาตรฐานนะครับ เพื่อนๆซื้อไป ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงเหมือนซื้อลอตเตอรี่เลยว่าจะถูกเปล่าวะ จะใช้ได้ไหม เอ๊ะมันจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับ มันจะรวนไหม มันจะจูนไม่ลงไหม จะเสียตังค์ฟรีหรือเปล่านะครับ จะไล่ยากเสียเวลาไหมนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ คาบูของผมนะครับ ใส่เลยนะครับ ตัวนี้ใส่กับคอลีดมีโอได้เลย ไปซื้อคอลีดมีโอมาใส่เวฟได้เลย ไม่ต้องแปลงอะไรทั้งนั้น นะครับ ซื้อเข็มขัดสองตัว แล้วก็ประเก็นข้างล่างหนึ่งอัน มาถึงก็ใส่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่แล้วนะครับ ก็ขันน็อตล็อกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าไม่ล็อกไม่ล็อกปุ๊บสตาร์ท หรือเวลาตีกลับเวลาขี่ไปนะครับ หลุดก็ต้องไปจับยัดใส่ใหม่กลางทาง เพราะฉะนั้นเราขันล็อกไว้เลยให้แน่น นะครับ เข็มขัดตรงนี้ถ้าอยากให้แน่นไปร้านเตาแก๊สนะครับ ผมไปซื้อเข็มขัดรัดพวกเตาแก๊ส นะครับ เกลียวมันจะหนานะครับ อ่า จะหนากว่าพวกสแตนเลสสีขาวนะครับ อ่ะ ติดเรียบร้อยแล้ว บิดกุญแจนะครับผม อ่า เราจะทำการ อ่า สตาร์ทเครื่องนะครับผม starting แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้สังเกตดู ดูคาบู ดูลูกชักไว้นะครับผม ครั้งแรกนะครับ สตาร์ทให้น้ำมันเข้าคาบูก่อน เพราะตัวนี้นะครับ ชักสายน้ำมันไม่ไหลใช้ระบบดูด ต้องสตาร์ทหลายทีหน่อย ฝ่าน้ำมันจะเข้าคาบูนะครับ อ่า ต้องสตาร์ทสักพักหนึ่งนะครับ แต่ของบางคนไม่มีก๊อกน้ำมัน ต่อตรงจากถัง อ่า ชักสายปุ๊บน้ำมันอาจจะเข้าเลย แต่อันนี้ต้องรอระบบดูดจากสายนี้น้ำมันถึงจะไหลมานะครับ อ่า โอ้โห อันนี้ถือว่าเข้าไวมากนะครับผม แล้วติดเนี่ยยังไม่ได้จูนนะเพื่อนๆ อ่า ดูเดิน slow ดิ ยังไม่ได้จูนนะครับ ยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับ ใส่ไปนะครับ เมื่อไหร่มันจะดับครับเนี่ย ผมจะได้จูนนะครับ มันไม่ดับอ่ะ มัน slow ได้แบบ โอ้โห มันดับสักทีเถอะนะครับ ผมรอจูนแย่แล้วนะครับ อ่ะ โอเค ดับแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจูนกันนะครับผม มันติดไม่ยอมดับสักทีนะครับ นี่ วิธีจูนนะครับ ง่ายๆ อ่า เปลี่ยนนมหนูตัวเดียว นะครับ แล้วมาดูวิธีจูนกันนะครับ นี่ ผมพยายามจะ ลอดช่องนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเห็นวิธีการทำและวิธีการจูน นะครับ ของคาบูของร้านเรานะครับ มันจะพิเศษกว่าที่อื่นนะครับผม ก็คือนะครับ เปลี่ยนนมหนูไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วการจูนนะครับผมนี่นะครับ หมุนเข้านะครับ ตามเข็มนาฬิกานะครับ นาฬิกาบ้านใครเดินทางไหนก็หมุนเข้าทางนั้นนะครับ คงไม่มีนาฬิกาที่เดินกลับทางสวนทางกันนะในโลกนี้นะครับนี่ครับ หมุนตามเข็มนาฬิกาเข้าไป นะครับผมอ่า เข้าไปนะครับผมปุ๊บตอนนี้อยู่ที่สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ หรืออยู่ประมาณเที่ยงก็คือเข็มอยู่ประมาณด้านบนนะครับผม ให้เราทำการคลายสกรูออกมานะครับผม มาที่หกนาฬิกาก็คือครึ่งรอบนะครับ หมุนอีกหนึ่งรอบครับ มาที่สิบสองนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับผมงงไหมครับผม ไม่งงนะเพื่อนๆอ่ะ หมุนเสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้ติดเครื่อง นะครับผม ติดเครื่อง ที่คาร์บูเรเตอร์ทุกรุ่นจะมีตัวจูนอากาศและน้ำมันนะครับผม ตัวที่ผมจูนไปเมื่อกี้นี่นะครับ ก็คือตัวจูนอากาศนะครับ ส่วนตัวจูนน้ำมันนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับผมแบบนี้นะครับ อ่า อยู่นี่นะครับ เห็นสีเหลืองไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับผม บางคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับผม บางคนบอกแป๊บเดียว อ๋อ นี่ครับ สีเหลืองตัวนี้ สีเหลืองตัวนี้นะครับ สัมพันธ์กับตรงนี้นะครับ ลูกชัก ก็คือเราหมุนเข้านะครับ ตามเข็มนาฬิกา ลูกชักจะถูกเลื่อนขึ้นมา เข็มน้ำมันจะถูกยก อากาศจะเข้าสู่ปากคาบูมาออกท้ายคาบู นะครับทำให้เครื่องยนต์เร่งขึ้น แต่เราคลายออกเข็มนะครับ กับลูกชักนะครับผม จะลงต่ำนะครับ มาปิดปากทางเข้าอากาศคาบูนะครับทำให้อากาศและน้ำมันเข้าคอไอดีได้น้อยนะครับรถจะเครื่องเบาลงนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราขันเข้าตามเข็มนาฬิกา รถจะเร่งขึ้นเองโดยที่ไม่ต้องบิดคันเร่ง เห็นไหมครับ อ่า แต่ถ้าเราขันออก รถจะเบาออกเองโดยที่ยังไม่ได้ผ่อนคันเร่ง คันเร่งเรายังไม่ได้แตะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ครับคันเร่งอยู่นี่นะครับผม ถ้าเราขันเข้าเครื่องจะเร่ง เห็นไหมครับ อ่าดูจากไฟ แต่ถ้าเราขันออกนะครับผมคันเร่งยังไม่ได้แตะเลย นะครับ ดูจากไฟ ไฟก็จะเบาลงนะครับ อ่า นี่คือการจูนคาบูนะครับผมของทางร้านเรา ก็คือนะครับ เมื่อปรับอากาศได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ ชอบเครื่องยนต์เร่งขนาดไหนก็ตามแล้วแต่ การขับขี่ตามสไตล์ของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่เหมือนกัน บางคนชอบเร่งเยอะ บางคนชอบเร่งน้อย บางคนชอบผ่อนดับเท่ดีอีกก็มีนะครับ ผมเจอมาทุกรูปแบบแล้วนะครับ ส่วนของผมนะครับ จะชอบแบบนี้ สไตล์แบบนี้นะครับผมเวลา slow slow แบบ ตบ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  นะครับผม แล้วก็เร่งนะครับ เร่งแล้วลงเร็ว อันนี้เร่งแล้วลงเร็วนะครับผม เครื่องก็จะตบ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 อยู่ อันนี้ขี่ง่าย ติดไฟแดงไม่ดับ เหยียบคลัตช์ไม่ดับนะครับ บางคนชอบเร่งเกิน เร่งเกินเป็นไงครับ ใส่เกียร์ปุ๊บรถกระตุกกับยกล้อนะครับผม อ่า อันนี้ก็คือการจูนคาบูที่ง่ายๆ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นไงครับ เดี๋ยวเราต่อไปเราก็ไปลองขับกันนะครับ ลองดูคันเร่งก่อนนะครับผม ดูหัวก่อน อ่า นี่หัวคันเร่งดีมาก ดีมากนะครับผม ดูการสเกลของการกระตุกข้อมือ อ่า นะครับผม อ่าเห็นไหมครับ เรานั่งอยู่นะครับข้อมือเราจะบิดได้ประมาณนี้ ไม่มีใครบิดลงไปได้ขนาดนี้หรอกครับเพราะว่ามันจะติดเบาะนะครับตัวมันต้องไปนั่งอยู่ข้างล่างถึงจะกระตุกคันเร่งได้ขนาดนี้นะครับ อ่านี่เราก็เอาตามสไตล์เรา อ่าหรือว่าจะเอาสไตล์แบบรถแข่งก็ตั้งแขนขึ้นหน่อยนึง นะครับผมอ่ากอหน่อยหนึ่งแล้วก็พับ แบบนี้นะครับผมก็ได้หมดแล้วแต่การขับขี่แล้วแต่อารมณ์ของแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะครับการขับขี่รถคาบูแบบนี้นะครับผม บางวัน feel นิ่มๆก็ขี่เรื่อยๆได้นะครับ บางวันนะครับผมอยากจะ รู้สึกว่าอยากจะซิ่งสักหน่อยนึงนะครับก็ เร่งได้ตามใจชอบเลยนะครับผมคาบูนะครับ ก็การจ่ายน้ำมันนะครับหลายคนอยากดูการจ่ายน้ำมันของคาบูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมอ่ะผมจัดให้เลยนะครับ ดูการจ่ายคาบูนะครับจ่ายน้ำมันของคาบูนะครับของทางร้านเราจะไม่เหมือนที่อื่นครับนี่ครับ จะออกเป็นฝอยแบบละอองคล้ายๆหัวฉีดนะครับผมจะไม่ออกเป็นเม็ดเหมือนคาบูนะครับแต่มันเป็นคาบูนะครับ แต่ว่า มันจะออกเป็นแบบฝอยๆนะครับผมทำให้การจ่ายน้ำมันเนี่ยไม่มีสะดุดไม่มีติดขัดแม้แต่ช่วงเดียว นะครับเพราะว่าเข็มน้ำมันเนี่ยถูกออกแบบมานะครับอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลนะครับต้นได้กลางมาท้ายไหลนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูการขับขี่กัน ขับขี่บนท้องถนนจริงนะครับผม อ่าว่า เป็นยังไงนะครับผม ลูกห้าสิบหกนะครับคันนี้นะครับหลายคนอยากดูการจูนแล้วก็ การขี่ให้ดูเลยนะครับพี่จูนรถให้ดูหน่อยขี่ให้ดูหน่อยนะครับคาบูของที่ร้านพี่อ่ะ อ่าจูนนิ่งไหมนะครับผมแล้วก็ วิ่งดีหรือเปล่าวิ่งเนียนไหมสะดุดหัวทิ่มหรือเปล่านะครับ อ่า เร่งก็มาเร่งก็มานะครับผม อ่าเร่งเป็นมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูการขับขี่กันนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ลูกค้ายังไม่ได้แตะอะไรเลยนะ จูนคาบูอย่างเดียวนะครับผม ถ้ากำลังอัดเยอะเราก็จูนหนานะครับเพิ่มน้ำมันไปหนาๆถ้ากำลังอัดน้อยเราก็จูนบางนะครับเหมือนคล้ายๆกับรถหัวฉีดอะ ถ้าเกิดว่ากำลังอัดเยอะเนี่ยก็ใส่หัวฉีดเบอร์ใหญ่ใช่ไหม ถ้ากำลังอัดน้อยก็ใส่หัวฉีดเบอร์เล็กนะครับผมไล่ตามกำลังเครื่องยนต์ นะครับผมอย่าไปไล่ตามเพื่อนนะครับ เพื่อนกำลังอัดสองห้าเรากำลังอัดสองร้อยไปใส่หัวฉีดเบอร์ใหญ่เหมือนเพื่อนวิ่งไม่ออกนะคาบูเหมือนกันนะครับผม อยู่ที่กำลังของเครื่องยนต์ของแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับผม วันนี้มาแบบเต็มสูบเลยนะครับ ไล่คาบูให้ดูเลยนะครับผมไล่รถให้ดูแต่เช้าเลย เช้าแค่ไหนดูครับ ร้านค้าหมูปิ้งไก่ย่างยังไม่เลิกปิ้งเลยครับปกติเจ็ดโมงครึ่งเขาเลิกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาไล่ตั้งแต่หกโมงกว่าเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ยางใหญ่ๆนะเพื่อนๆยางใหญ่ๆนะครับ ใส่กันตกมีตะกร้าหน้าด้วย ผมน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับเดี๋ยวมานั่งขี่ดูไมค์ลูกค้ากัน นะ ว่ามาได้เท่าไหร่นะครับนั่งขับนะครับสเต็ปลูกห้าหกนะครับ อ่าจูนคาบูนะครับ จูนคาบูเปลี่ยนคอท่อนะครับผมคันนี้ เดี๋ยวดูกันว่าจะ มาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ นั่งขับหนึ่งร้อยยี่สิบบวกผมก็ส่งงานแล้วดีใจแล้วนะครับ เพราะว่าระยะทางประมาณแปดร้อยเมตรนะครับไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน เป็นรถสไตล์ขี่เล่นนะ ขี่ยาวๆนะครับหนึ่งร้อยยี่ หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่นะครับไม่เหนื่อยแป๊บเดียวถึงจุดหมายนะครับแล้วก็สามารถวิ่งยาวๆได้นะครับเครื่องไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็ไม่กินน้ำมันนะครับหลักๆเลยก็คือประหยัดน้ำมันแล้วก็วิ่งดีด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าหลายคนต้องการนะครับเปลี่ยนคาบูใหญ่ต้องการให้ประหยัดน้ำมัน นะครับผมแล้วก็ วิ่งเนียนนะครับผมถ้าเราจูนหนามันก็เปลืองน้ำมันไป นะครับเครื่องยนต์มันรับไม่ไหวถ้าเราจูนบางประหยัดจริงแต่เครื่องร้อนนะครับอ่า ประหยัดแต่ว่าเครื่องเนี่ยร้อนแบบว่าร้อนเลยแหละนะครับแก๊ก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 เลยก็มีนะครับถ้าบางเกินนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่านั่งขี่วิ่งได้เท่าไหร่ครับ นั่งขับมาหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับติดรถข้างหน้าก่อนนะครับไปต่อไม่ได้ครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านไหมครับผมอ่าผมให้ผ่านเลยนั่งขี่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับการจูนคาบูนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนคอท่อนะครับ รถเดินยาวเลยนะครับ แล้วก็ขับนิ่มด้วยนะครับผมขับนิ่มใช่ไหม เร่งก็มาเร่งก็มานะครับผม ผ่อนก็ลงเร็วเร่งก็มาเลยนะครับผมอ่าไม่ต้องรอรอบนะครับ นี่คือการจูนที่เนียนแล้วก็ smooth นะครับคือการจูนแล้วขับดูนะครับผม ถ้าจูนแล้วเบิ้ลอยู่ที่ก็จะไม่รู้นะครับผมนี่ เห็นไหม เร่งมาทุกตอน ไม่มีวอดเลยไม่มีวอดเลยเห็นไหมครับอ่า อันนี้ทั้งไปแล้วกลับเลยนะขี่ให้ดูทั้งไปแล้วกลับเลย ดูเร่ง